กันนะครับ วันนี้ผมมารีวิวปืนสองกระบอก อาจจะมีเสียง เข้ามารบกวนหน่อยนะครับเขาทำงานอยู่ข้างนอกนะครับ ก็วันนี้ผมเพิ่งไปค้นผมมาเริ่มมาสองกระบอกสดๆร้อนๆแต่แกะออกจากกล่องแล้ว อันนี้ผม เนี่ย ไอสติกเกอร์นี้ผมไปแกะออกนะครับ ก็เราจะมาพูดถึงตัว AK กันก่อน AK ครับ ทำลายได้ดีมากสวย อันนี้เขาบอกว่าจากไม้แท้ ไม่รู้ คนขายโกหกหรือว่าไง ไอ้กระสุนเล็งทำหลอกเฉย ดูนะครับ เอาขึ้นมา มันลงครับ ทำหลอกครับ ก็เล็งแค่ ตรงหัวข้างหน้าครับ ตรงนี้ก็ทำหลอก แล้วก็ไม่ค่อยแน่นด้วย ย้ำคนทำออกมาแทนที่คุณจะทำให้มันแน่นนะครับ แล้วก็เอาออกได้ด้วยนะครับ แล้วแบบเล็งได้นี่ แต่มันทำมาหลอกอ่ะ ก็ตัวนี้ก็ อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ แต่ความแรงผม ไม่รู้นะ ผมไม่มีเครื่องวัดความแรงครับ ก็ นี่ก็เป็น hop-up นะครับ เห็นไหมเนาะ เห็นนะครับ แล้วก็พันท้ายพับได้นะครับ AK แล้วก็มีสายสบาย โอเค มาดูตัวต่อไปกันนะครับ ตัวต่อไปครับ เป็น M4 ตับบี้ ขอบอกว่าตัวนี้ ไม่ได้มาจากของผมหรอก อันนี้ ซื้อมานานแล้วก็เปลี่ยนพันท้ายมันนะครับ เห็นครับ พันท้ายครับ เห็นไหมครับ พันท้าย เห็นยังครับ ใกล้ไปเนาะ ยืดได้ครับ นะครับ ก็ ติดดอท EOTech นะครับ ก็ ใส่ silencer ด้วยนะครับ ครับ ใส่ silencer ด้วยครับ แล้วก็ ผมจะมา รีวิว กระเป๋าด้วยนะครับ กระเป๋าก็หาซื้อตาม โลตัสที่อื่นก็มีนะครับ กระเป๋าเนี่ยผมไว้ใส่แมกกาซีนนะครับ เดี๋ยวขอแกะก่อนนะครับมา ก็มี2แม็กแหละ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับ ซื้อจากของผม นะครับ ใส่กับ AK ครับ เพื่อติดดอทได้นะ เนี่ย แม็กก็ ต้องกอนะครับ อันนี้ก็ กอนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก บ๊ายบายครับ